เช้านี้นะคะเรากลับมาที่บ้านเนินไผ่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะมาเก็บข่ายที่เราวางเอาไว้เมื่อวานตอนเย็นกับชาวบ้านนะตอนนี้พ่อๆมารอแล้วนี่ถอดรองเท้ากันไว้จอดรถอะไรไว้ แล้วก็เรือก็จะลงจุดเดิมนี่แหละค่ะ จุดที่เราวางข่ายไว้เนี่ยก็จะไม่ได้ไกลจากท่าเรือมากนักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้อากาศเย็นด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาสน่าจะได้ลุ้นเจอหน้าตาของปลาลิ้นหมากันนี่เป็นไงวอร์มเครื่องรอแล้ว สวัสดีครับ
ก็จะ
สวัสดีครับ
ครับ
หนาวหนาวแบบนี้มีโอกาสได้ปลาไหมพ่อ
มีครับ
<laughs>
100% เนี่ยได้อะ
100% เลยเหรอคะ โอ้เย็นจังเลย
แต่จะได้มากก็ได้น้อยเอง
หนูลงลำเดิมเนาะ
ได้ครับ
ไปกับพ่อแมวแล้วก็
เนี่ย พี่เหลิม
พี่เหลิมนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกลำก็เลยช่างภาพ ไป ลุยพ่อพร้อม
พร้อมลงได้เลย
ปลาลิ้นหมา200 โล ไปแล้ว อ๋อเราจะดึงจาก ท้ายขึ้นไปใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคตอนนี้เริ่มที่จะเก็บข่ายแรกของเราขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรติดมาบ้าง ดูหนักนะพ่อเนาะ
นะ
แต่มันหนักตะกั่วด้วยหนักหินด้วยอะ
หนักตะกั่ว
หรือมันหนาวไปพ่อ <laughs> มาแล้วไหนเอ่ยอุ้ย
มาแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่จังโอ้ยตัวใหญ่มากแล้วมันไม่ดิ้นเหมือนปลาแบบ
ตัวเหลือง ไม่ดิ้นและตัวเหลือง
ไม่เคยเห็นปลาลิ้นหมาใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะอุ้ยมันไม่ดิ้นเลยพ่อ
ไม่ดิ้น
แต่ตัวขยับอยู่นะคะยังไม่ตายนะคะตัวนี้นี่คือปลาลิ้นหมาที่เราได้ตัวแรกนะคะของที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนี่แหละและเป็นปลาลิ้นหมาที่ตัวใหญ่มากฝั่งข้างบนเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะแต่ว่าท้องของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบนี้เลย โอ้โหใหญ่กว่าที่หนูเคยแบบ คือปกติปลาลิ้นหมาแห้งเหลือตัวแค่นี้เองนะ <laughs> อ่ะไปต่อแล้วค่ะ มีกำลังใจแล้วโอ้ยปลาลิ้นหมาที่นี่ตัวใหญ่มาก มาแล้วอันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะเนาะ
ครับ
โอ้ยังไม่ตายเลย นี่ไงมีปลาอื่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นปลา
เขาเรียกปัตตะกากครับ
ตะกาดปลาตะโกกอะไรแบบนั้นไหมพ่อ
ครับใช่
หมดแล้วตัวแรกนี่คือใหญ่แบบอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็จะค่อยๆขนาดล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 งมา
ข่ายพื้นแรกที่กู้ขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะติดปลาลิ้นหมาค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะเริ่มกู้ข่ายพื้นอื่นๆด้วย อย่างพื้นนี้นะคะ ตัวแรกที่ติดมาได้ก็เป็นปลาลิ้นหมาเหมือนกันค่ะ
มาแล้ว
มาอีกหนึ่งแล้ว โอ้และนี่คือเท่าที่กู้มานี่คือมีแต่ปลาลิ้นหมานะคะซะส่วนใหญ่โอ้ปลาอะไรดีโอ้
ครับ นี่ปากกา
มาแล้ว อันนี้ก็
ปากกา
ปากกา
มาอีกแล้ว
มาอีกหนึ่งตัว
ยังเป็นอยู่ มาอีกแล้ว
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 โอ้โหตรงนี้คือจะได้ทีแล้วนะคะ
มาแล้วนี่
มาอีกหนึ่งตัวนี่โอ้สองตัว แล้วก็มีสังขวาสเหรอคะ
ปลาสวายหนู
สวายหนูโอ้หลากหลายมาก ลิ้นหมามาอีกแล้ว
หมดขายแล้ว
แล้วก็หมดข่าย
<laughs>
ข่ายนี้นะคะได้ปลาลิ้นหมาเยอะมากแต่ว่าไซส์จะประมาณคืบกว่าๆแล้วก็ได้ปลาอื่นปนมาเยอะด้วย
ข่ายก่อนหน้านี้ที่เราลงนะคะ จะเป็นข่ายที่เราวางไว้แบบตามน้ำค่ะ ส่วนผืนนี้นะคะ สังเกตว่าเศษใบไม้ต่างๆนั้นจะติดเยอะมากๆ เพราะว่าเป็นข่ายที่ลงขวางทางน้ำค่ะ
ขาวขึ้นมาแล้วข้างล่างแสดงว่ามันก็มีพวกเศษไม้เศษอะไรด้วยความที่มันลงไปจนถึงพื้นเนาะ
มี ครับ
โอ้กลายเป็นว่าขวางน้ำเนี่ยเศษใบไม้มันเยอะกว่านะคะเนาะ
จะเยอะกว่าใช่
เพราะมันรับหมดอ่ะ
มากกว่าตามน้ำ ตามหลักต้องจับสลัดอย่างนี้
อ๋อ
คราวนี้
สลัดเลยสลัดได้พ่อหนูกลับไปอาบน้ำอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มันเปิด
สะบัดได้เลย
ไม่เป็นไร
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเมื่อเช้า
ไม่เป็นไร
<laughs> เพราะมันเช้ามากหนูเลยยังไม่อาบ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงฤดูหนาวเราจะได้ลิ้นหมาขนาดนี้ไหมพ่อ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยหรือว่าก็มีบ้างคะ
ไม่ได้เลยเนาะพี่เหลิมเนาะ
ไม่ได้เลยเหรอคะโอ้ต้องหนาวเท่านั้นต้องหนาวอย่างเดียว
ไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ทุกที่ใช่ไหมคะพี่เหลิม หมายถึงก็ต้องมีทำเลของเขาเหมือนกันถูกไหมพ่อ
ใช่
นี่มาแล้วท้องเป็นสีแบบขาวอมชมพูเลยนะคะ
ตาข่ายที่เรานำมาวางนี้นะคะ เป็นตาข่ายที่สามารถใช้ดักปลาได้ทั่วไป แต่ว่าที่ติดปลาลิ้นหมาขึ้นมาเยอะแบบนี้นะคะ ก็จะมีเฉพาะแค่ช่วงอากาศเริ่มเย็น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเริ่มประมาณเดือนตุลาคมเรื่อยไปจนถึงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แต่ถ้าหมดอากาศหนาวนะคะ ก็จะไม่ได้ปลาลิ้นหมาเยอะแบบนี้ค่ะ และแต่ละปีนะคะ ช่วงที่เราจะได้ปลาลิ้นหมานั้นก็ไม่แน่นอน เรียกว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเป็นหลักเลยละค่ะ ส่วนฤดูอื่นๆนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนหรือว่าช่วงหน้าฝน โอกาสที่จะได้ปลาลิ้นหมาขึ้นมานั้นน้อยมากๆค่ะ ข่ายที่เรากู้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะห่อกลับไปปลดที่บ้าน เดี๋ยวโนจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของปลาลิ้นหมาชัดๆกันค่ะ
ข่ายที่เราไปเก็บกันมานะคะ เราจะนำมาปลดที่บ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ปลาอะไรบ้าง แต่ว่าปลา ลิ้นหมาเนี่ยเยอะเลย เราจะให้ดูหน้าตาของปลาลิ้นหมาแบบชัดๆเลยนะคะ นี่เขาเป็นปลาที่ตัวแบน เพราะฉะนั้นเวลาเขาว่ายน้ำเขายังไงคะเขาอยู่อย่างนี้ไหม
ว่ายลักษณะอย่างนั้นครับ
มาตามอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแล้วก็จะสังเกตว่าเป็นปลาที่ตาเขาจะอยู่ข้างบนทั้งสองดวงเลยนะคะเป็นแบบอย่างเงี้ยอยู่ปุ๊บอยู่ข้างบนแล้วก็ตรงนี้เป็นปาก
ใช่ใช่
เป็นปลาที่มีเกล็ดนะคะแต่ว่าเกล็ดเขาจะเล็กมากเนี่ยถ้าเราจับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันสากขอบตรงนี้ก็จะเป็นแบบครีบอ่อนๆนะคะเนี่ยครีบอ่อนๆแบบเนี้ยส่วนด้านท้องก็จะเป็นสีขาวๆ แบบนี้ ก็เนี่ยมองไปนี่จะเห็นกระดูกเขาเลยเนาะ แล้วกระดูกเขาแข็งหรืออ่อนคะ
อันกลางแข็งครับ
ตรงกลางก็เป็นกระดูกแข็งเหมือนปลาทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วนี่ก็คือตัวใหญ่ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลย
ปลาลิ้นหมาที่เรามาหาวันนี้นะคะ เป็นปลาลิ้นหมาน้ำจืดค่ะ บางพื้นที่จะเรียกว่าปลายอดม่วง เพราะว่ามีลักษณะลำตัวแบนเหมือนใบไม้ สีก็ออกน้ำตาลแดงเหมือนใบมะม่วงนะคะ ปลาลิ้นหมานั้นจัดเป็นปลากระดูกแข็ง มีหลากหลายสายพันธุ์ รูปร่างสีแล้วก็ลายจะต่างกันออกไปค่ะ แต่ว่าลักษณะที่โดดเด่นก็คือลำตัวที่แบนราบ มีปากเล็ก ปลาลิ้นหมานั้นจะพลางตัวอยู่ตามพื้นและคอยดักจับลูกกุ้งลูกปลาเป็นอาหารค่ะนอกจากเราจะพบปลาลิ้นหมาน้ำจืดตามแม่น้ำลำคลองแล้ว เรายังสามารถพบปลาลิ้นหมาในทะเลได้บริเวณพื้นที่ที่เป็นทรายปนโคลนค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ปลาลิ้นหมานั้นมักจะติดขึ้นมากับอวนกุ้งค่ะ
นี่คือปลาลิ้นหมาตัวแรกเลยนะคะที่เราได้ดูเทียบกับ หน้าโนนี่คือยาวมากนะแล้วก็อันนี้เป็นไซส์ทั่วๆไปที่เราได้ ตัวแรกนี่คือใหญ่มากนี่ถือว่าใหญ่สุดยังคะพ่อใหญ่สุดไหมถือว่าใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับ
อันนี้คือทั่วๆไปอันนี้คือถือว่าใหญ่เลย ตานี่เล็กจนมองแทบไม่เห็นเลย <laughs> แล้วก็ตัวเขาก็หนาแค่นี้เองค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาลิ้นหมานะคะที่เราหามาได้แต่ว่าก็มีปลาอื่นๆปะปนมาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะดูว่าอาหารจากปลาลิ้นหมาที่เราจะทำของชาวบ้านเนินไผ่ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเนี่ยเขาจะทำอะไรให้เราได้กินมั่งแต่เขาบอกเลยว่า อร่อยมาก นี่ สดๆเลย
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARINTV HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ